ขอต้อนรับ FC ทุกคนทุกท่านเข้าสู่ช่องของป.ปลาศึกษาแบงค์เหรียญโบราณ เหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียน เป็นเหรียญที่ได้รับความนิยมมากที่สุดแล้วก็กระแสแรงที่สุดฮือฮามากที่สุดในปัจจุบันวันนี้ ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่า มีการซื้อการขายผ่านช่องทาง YouTube ทั่วๆไปเนี่ยมากถึง7อันดับด้วยกันฮะ เท่าที่ป.ปลารับซื้อด้วยแล้วก็สังเกตดูด้วยฮะ เป็นเหรียญที่ ได้รับความนิยมมากที่สุดฮะ ท่านผู้ชมฮะมีอยู่ปีหนึ่งพ.ศ.หนึ่ง ที่ได้รับความนิยมสูงสุดนั่นก็คือ ปีพ.ศ. 2531 เหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 ด้านหน้าเป็น พระบรมรูปของพระบาทสมเด็จ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 9 ของเรานั่นเองฮะซึ่งเป็นเหรียญที่ นักสะสม ให้การยอมรับมากที่สุดชนิดหนึ่งราคาหนึ่งกันเลยทีเดียวฮะไม่ว่าจะเป็นนักสะสม รุ่นเก่าๆหรือว่าจะเป็นนักสะสม มือใหม่ๆรุ่นใหม่ๆที่เข้ามาอยู่ในวงการนักสะสมเหรียญเข้ามาอยู่ในวงการซื้อขายเหรียญกษาปณ์ ท่านผู้ชมฮะ ปกติธรรมดาแล้วเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนนะฮะ ที่หายากอันดับต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นปีพ.ศ. 2534 42 เอ่ยเลยเอ่ยเนี่ยก็ แต่ละปีพ.ศ. มียอดจำนวนการผลิตไม่เท่ากัน ฉะนั้นราคาซื้อขายก็ย่อมจะแตกต่างกันไปฮะ แต่ สำหรับปีพ.ศ. 2531 เป็นเหรียญที่ผลิตน้อยที่สุดฮะท่านผู้ชมฮะเพราะว่าด้วยยอดจำนวนการผลิตออกมาเพียงราวๆสัก 60,200 เหรียญฮะ ทำให้เหรียญเหรียญนี้ มีราคาที่พุ่งสูงฮะแทบจะว่า ขยับราคาเนี่ยเป็นประวัติการเลยท่านผู้ชมฮะเพราะว่าโดยปกติธรรมดาฮะเหรียญทุกชนิดราคาที่มีการซื้อการขายจริงๆเนี่ยปีหนึ่งถึงจะขยับราคากันครั้งหนึ่งขยับครั้งหนึ่งก็ไม่เกิน100 150 สูงสุดไม่น่าจะถึง200ด้วยซ้ำไปที่ป.ปลาเคยสังเกตเมื่อหลายปีก่อนฮะแต่มาปัจจุบันวันนี้นะฮะ โดยเฉพาะเหรียญ10 บาท ปีพ.ศ. 2531 ท่านผู้ชมฮะ เป็นเหรียญที่ค่อนข้างจะมีราคาพุ่งสูงเป็นประวัติศาสตร์ประวัติการกันเลยทีเดียวฮะ โดยเมื่อก่อนย้อนหลังไปหลายๆปีท่านผู้ชมฮะเหรียญหนึ่งก็จะอยู่ที่ประมาณ 350 400 ฮะแต่พอมาถึงปัจจุบันวันนี้นะฮะ ราคาผ่านใช้ท่านผู้ชม ไม่ว่าจะเป็นร้านรับซื้อทั่วไปหรือว่าอย่างช่องของปอปานะฮะถ้าหากเหรียญผ่านใช้เนี่ยช่องปอปาก็รับซื้อเริ่มต้นกันที่ระดับ700 800 900สวยๆหน่อยท่านผู้ชมฮะไปจนถึง 1,000 บาทเลยทีเดียวฮะ แต่ถ้าหากเป็นเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานเหมือนอย่างที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นี้นะฮะสภาพน้ำรุ้งน้ำทองน้ำแดงนี่จับกันอยู่เป็นเงาๆเนี่ยท่านผู้ชมสภาพเหรียญเนี่ยไร้ร่องรอยฮะไร้รอยขูดรอยข่วนรอยขนแมวรอยบิ่นรอยฟันเนี่ยถ้าไม่มีแบบนั้นท่านผู้ชมฮะ ช่องปอป่าเนี่ยรับซื้อให้ราคาสูงถึง 1,200 บาทกันเลยทีเดียว สำหรับใครที่มีเหรียญ10 บาท2สี หมุนเวียนหายากอันดับที่1ติดอันดับที่1อย่างเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2531 นะฮะสามารถติดต่อช่องของปอปาได้นะฮะ เราขึ้นช่องทางการติดต่อหรือว่าไลน์ไว้ทางหน้าจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับใครที่ เพิ่มเพื่อนแอดไลน์เรียบร้อยแล้วเนี่ยก็สามารถส่งรูปมาได้เลยสำหรับใครที่ยังไม่ได้เข้ามาในไลน์นะฮะก็สามารถแอดไลน์ทักไลน์เพิ่มเพื่อนมาได้นะฮะเดี๋ยวเราจะมีน้องทีมงานเนี่ยน้องแอดมินเนี่ยคอยประเมินราคาตามสภาพเหรียญของท่าน ให้อย่าง เป็นที่น่าพอใจเลยนะฮะสำหรับเหรียญ10 บาท2สีหมุนเวียนปีพ.ศ. 2531 คลิปนี้ผมปอป่าศึกษาแบงค์เหรียญโบราณขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ